สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์นี้มีชื่อว่า Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็ง ตอนที่ 3 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ คุณวิลฟอร์ดส่งข้อความมาถึงพนักงานขบวนชั้นหนึ่งว่า ขอให้ทุกคนฝ่าฟันอุปสรรค และนำรถไฟขบวนนี้ไปสู่อนาคต จนกว่าโลกนี้จะโดนหยุดแช่แข็ง เมื่อฟังจบทุกคนล้วนกล่าวถึงกบฏท้ายขบวน เมลานีจึงเสนอให้จัดชกมวยขึ้น โดยรางวัลคือ นักชกผู้ชนะจะได้ย้ายจากขบวนชั้นที่ 3 มายังชั้นที่ 2 ที่ทำแบบนี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้คนในขบวนไม่พูดถึงการก่อกบฏ หลังจากนั้น เลตันถูกจับตัวมาให้เมลานีสอบสวน เมลานีบอกว่าคุณยังไม่ได้รับความไว้วางใจจากคุณวิลฟอร์ด แต่เลตันก็ตอบว่าผมสามารถสืบรู้อะไรเกี่ยวกับผู้ตายที่ชื่อชอนไว้ ชอนได้ทำการสืบเรื่องโครโน ซึ่งเป็นยาเสพติดที่กำลังฮิตในขบวน และเราต้องสืบให้ได้ว่าใครติดต่อชอนบ้าง เลตันยังบอกอีกว่าผู้คุมชื่อออสมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครโน โรสจึงนำเลตันไปสืบสวนออสด้วยตนเอง เมื่อทั้งสองเริ่มสอบสวนก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม โรสจึงนำเลตันไปสอบสวนซาร่า เพราะเธอน่าจะรู้อะไร แต่เมื่อทั้งสองไปสอบสวนซาร่าก็ไม่ได้อะไรเช่นกัน หลังจากนั้นโรสพาเลตันนั่งทานข้าวด้วยกัน แต่ทิวรีบเข้ามาในห้อง บอกโรสว่านิกกี้น่าจะฟื้นแล้ว ซึ่งนิกกี้คือคนที่ถูกนำไปแช่แข็ง เพราะคิดว่าเธอเป็นฆาตกรฆ่าคนรายแรก เมื่อเลตันไปถึงห้องพักฟื้นนิกกี้ เลตันได้พยายามถามเรื่องโครโนกับนิกกี้ แต่เมลานีซึ่งได้ข่าวมาจากจินจูว่าเลตันจะไปสอบสวนนิกกี้ เมลานีจึงรีบเข้ามาขัดขวางการสืบสวน พร้อมทั้งให้เหตุผลว่าร่างกายนิกกี้ยังอ่อนแอ ยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้ ทั้งหมดจึงเดินออกมาจากห้องพักฟื้นนิกกี้ หมอที่ทำการรักษาถูกทิวถามว่ายานอนหลับของหมอเป็นโครโนชนิดหนึ่งหรือเปล่า หมอก็เงียบ จนเมลานีถามย้ำอีกครั้ง หมอจึงสารภาพว่าให้ยาตัวนี้ไปกับคนบางส่วนและคนอื่นๆ เมลานีจึงขอคุยกับหมอส่วนตัว แต่เมื่อเลตันจะออกจากห้อง เห็นเศษผมของไมค์ซึ่งเป็นเด็กที่เขาเลี้ยงดูตอนอยู่ท้ายขบวน จึงรีบถามว่าเอาผมนี้มาจากไหน เมลานีจึงตอบว่าเรารับเด็กชายคนดังกล่าวมาเลี้ยงดู เลตันจึงไปหาไมค์ซึ่งก็เป็นไปตามที่เมลานีพูดไว้ คนท้ายขบวนเองเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าพวกเขาจะโดนตัดอาหารให้เหลือครึ่งหนึ่งและลดการใช้น้ำ ทำให้ทั้งหมดคิดวางแผนการก่อกบฏอีกครั้ง ทิวนำเลตันไปยังสถานที่ชกมวย ซึ่งเจอกับซาร่าทำหน้าที่หลังบาร์ เลตันจึงบอกให้ทิวจับตาดูเหล่าภารโรงไว้ เพราะน่าสงสัย เลตันเข้าไปคุยกับซาร่า จนได้เบาะแสว่า หัวหน้าภารโรงชื่อเทอร์เลนมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครโน ซึ่งต้องนำของไปแลกเปลี่ยน ถ้าอยากคุยกับเทอร์เลน ซาร่าจึงมอบแหวนที่เลตันเคยให้เป็นค่าคุยกับเทอร์เลน เลตันได้พูดคุยกับเทอร์เลน เทอร์เลนให้ข้อมูลสำคัญว่า เขาพบเห็นคนที่พบชอนในคืนที่ชอนถูกฆ่า คนนั้นมีผมเกลี้ยงเกลา แต่งตัวใส่สูทดูดี และน่าจะเป็นคนจากขบวนชั้นไหนก็ไม่รู้ อาจจะมาจากชั้นหนึ่งก็ได้ ซึ่งก่อนกลับ เลตันได้ขอของบางอย่างจากเทอร์เลน ก่อนที่เทอร์เลนจะมาพบเลตัน นิกกี้ได้เดินออกมาจากห้องพัก แล้วเดินมายังขบวนที่ทิวอยู่ ทิวจึงรีบส่งนิกกี้กลับห้องพักฟื้น ทำให้คลาดสายตาจากเทอร์เลน การชกมวยเป็นไปอย่างดุเดือด แต่แล้วก็เกิดเหตุจลาจลขึ้น ทำให้ต้องนำกำลังตำรวจมาควบคุมสถานการณ์ และการชกเองก็ต้องยุติลงเช่นกัน เลตันไปพบเมลานี บอกว่าได้ข้อมูลสำคัญมา แต่เขาขอพบตัวโจซี่ก่อน ซึ่งโจซี่คือผู้หญิงที่เลตันอยู่ด้วยในท้ายขบวน เลตันบอกโจซี่ว่าไมค์ปลอดภัยดี และทั้งสองได้จูบกัน ซึ่งเมื่อโจซี่กลับไปที่เตียงนอน เธอหยิบโครโนออกมาจากปากของเธอ หลังจากนั้น เลตันถูกนำตัวไปพบเมลานี เมลานีจึงถามว่าเรากำลังตามหาใครอยู่ และหนังตัดภาพไปที่ขบวนที่เป็นห้องพักฟื้นของนิกกี้ รปภ.ที่เฝ้าหน้าห้องถูกชายคนหนึ่งตีจนสลบ และชายคนดังกล่าวยังเข้าไปทำร้ายหมออีกด้วย และเข้ามาหานิกกี้ ซึ่งรูปพรรณตรงกับที่เทอร์เลนบอกเลตัน ชายคนดังกล่าวถามนิกกี้ว่า เธอจำฉันไม่ได้ใช่ไหม แต่เธอรู้ว่าฉันเป็นใคร จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 3 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องเริ่มสนุกครับ ค่อยๆสืบคดีจนได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น และเนื้อเรื่องทำให้รู้เรื่องระบบรถไฟมากขึ้นครับ ว่าขบวนรถไฟนี้มีทุกอย่างจริงๆ สำหรับใครที่ชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ